ดีค่ะหนูชื่อใจ
วันนี้อิ่มใจมาทำอะไรคะ
มาฉีดยา
มาฉีดวัคซีน เออไม่ใช่วัคซีน วันนี้เป็นอีสุกอีใสเข็มที่สอง นี่ที่โรงพยาบาลพญาไทสาม
หนูฉีดไปที่โรงเรียนเลยใช่ไหมแม่
หืม
หนูฉีด
ที่โรงเรียนจะเป็น ที่โรงเรียนจะเป็นวัคซีนไข้หวัดใหญ่ อันนี้เป็นอีสุกอีใส สุกอีใสมันจะเป็นเม็ดสีใสๆ มันจะเกิดตามตัวเต็มตัวเลยถ้าเราไม่ฉีดวัคซีน แต่ถ้าเราฉีดวัคซีนแล้วก็ป้องกันได้ นี่
ป้องกันได้แบบสบายเลย
เออแบบสบายเลย แล้วรู้สึกยังไงคะ ตื่นเต้นไหมคะ พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ
พร้อม
พร้อมให้คุณหมอ ฉีดวัคซีนได้หรือยัง พร้อมไหมคะ
พร้อม
โอ้เยี่ยมเลยลูกสาวแม่ เดี๋ยว
นี่ท้อ
อืม เดี๋ยวตอนที่ฉีดเสร็จแล้ว จะมาสัมภาษณ์อิ่มใจอีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวรอดูว่าตอนฉีดเสร็จจะเป็นอย่างไรนะคะ
สวัสดี
เมื่อกี้อิ่มใจฉีดวัคซีนเจ็บไหมคะ
มาก
ไม่เจ็บ มันเป็นยังไง แล้วรู้สึกยังไง
มันปวดนิดนึง
มันปวดนิดนึง โอ้ เก่งมากเลย ไป ไปจ่ายตังค์กันก่อน อ่ะเดินนำหน้าแม่ เดินนำหน้าแม่ เก่งมากเลยเนี่ย เขาเรียกว่ามีความอดทน มีความอดทนเจ็บนิดเดียวเราก็ไม่ร้อง อย่างเงี้ย เขาเรียกอดทน
ตอนนี้ของเล่นมันหาย
เออ ของเล่นไม่มีแล้ว
ของเล่นคุณหมอเอาไปเก็บแล้ว
อ่า คุณหมอไปเก็บ เพราะว่าโควิดคุณหมอต้องเก็บให้หมด โอเค เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันก่อน บ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยสำหรับ
บ๊ายบาย
ใครฉีดวัคซีนต้องบอกเพื่อนๆว่ายังไง กลัวต้องกลัวเข็มไหม บอกเพื่อนๆหน่อย หันหน้ามาทางนี้ค่ะ ไม่ต้องกลัวเข็มบอกเพื่อนๆหน่อย
ไม่ต้องกลัวเข็มถ้ากลัวเข็มมันจะเจ็บ
มันกลัว เออ ถ้ากลัวเข็มมันจะเจ็บ แล้วเราต้องทำใจยังไง
แม่เพราะว่าเข็มนี้มันไม่แหลมไง
เอ้า มันไม่แหลมเหรอ
แต่ว่าแต่ว่าตอนนี้หนูอยู่โรงเรียนมันไม่มี
อ่า โอเคค่ะ คลิปนี้เราลาเพื่อนๆไปแล้วค่ะ บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย